เราเดินมาถึงทะเลแล้วนะคะ ซอยนะคะทุกคนค่ะนะ ซอย ซอย
กำลังไปก่อน
Private.
ซอยทะเล ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศ ไป ถือเอาสาดซอยกันเด้อลูกเด้อ
ลุงได้ก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวแค่ทิ้งเลยนะ
บ่ต้องเอามา ผ้าผืนนี้ไปไว้ในรถ อย่าเอามา เอาไว้ในรถผ้าผืนน่ะ ไปพี่น้อง ฮะ เปิดข้างหลังนะ โตข้างหลัง เปิดบ่ได้บ่ พ่อล็อกบ่ เอาไว้บนเลย หลังคา เออ ครับ เออ โน่ นี่ too much.
Keep it big.
You can make. อย่าปาก อย่าปาก นี่เบิ่งดอกไม้สวยแท้ นุ้ย สวยบ่ดอกไม้ สวย ดอกกระดาษ ไปหนทางไปบีชพี่น้อง ไป ย่างไปดีๆ เด้อ นี่คือบรรยากาศทางลงบีชนะคะทุกคน ทะเล เป็นบันไดนั่นน่ะลูก สูงนะตรงนั้นน่ะ อย่าแล่นเด้อ อย่าแล่นเด้อ อันตรายแท้เด้อ ก็เป็นบันไดนะคะทุกคน บันไดสูงซ้ำนะนุ้ย เออ ค่อยๆ ลงลูก บ่เป็นหยัง ค่อยๆ ย่าง เพราะเป็นบันไดชันอยู่ ดีๆ ลูก เออ จับราวไปนะ แม่ฝากไปก่อนแม่ โอ้ย บรรยากาศเย็นดีมากเลย ไม่
I go make this table.
Yeah?
Uh-huh.
Yeah, good. But you with me have in the bar, you can <laughs> Yeah. Yeah. ฮะ อุ้ย น้ำขึ้นบ่ลูก ใสใส อู้ น้ำขึ้นจริงๆ น้ำขึ้นแฮงบ่ลูกบ่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ลูก ได้อยู่ มีหม่องนั่งอยู่ ไป มีหม่องนั่งอยู่
แม่ เทวดาขี่
โอ้ย ค่อยๆ อีหล่าค่อยๆ ย่างเด้อ
เทวดาขี่
อู้ น้ำขึ้นพี่น้อง เออ เทวดาขี่เป็นน้ำพี่น้อง เพิ่นว่าเทวดาขี่เป็นน้ำ ค่อยๆ ตกนะ ตกนะ รองเท้าแม่นี่ไหม เอารองเท้า เขี่ยรองเท้ามาให้แม่หน่อย เอาใส่นี่ก็ได้รองเท้าแม่ ใส่นี่เลย เออ บ่ได้พี่น้อง รองเท้าก็แกะ ใส่ดีๆ สิคะ เอาถุงตัวนั้นมาให้แม่นะ ค่อยๆ นะ ตกนะ นี่น้ำคลื่นแรงมากเลย ค่อยๆ ค่อยๆ เอา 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 แฮงชันอยู่พี่น้อง แฮงย้านเนาะ ชัน ไม่ ไม่
จะเล่นได้อยู่บ่ มันแรง
เออ คลื่นนี่เองกับว่าเป็นอย่างมันตื้นนี่ลูก โอ้ บรรยากาศพี่น้องนะคะ บรรยากาศ น้ำทะเล เย็นมากพี่น้องเอ้ย เย็นมากเลย ลมพัด ลมพัดเย็นดีขนาดพี่น้องป้องปายนะคะ ถึงแล้วนะคะ ทะเลของเรานะคะ วันนี้พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศทะเลนะคะ ทุกคนนะ บ่ต้องขึ้นมาเลย อยู่นั่นแหละ ปูเสื่อเลยค่ะ
อยากเล่นน้ำแล้ว
โอ้ย อย่าเพิ่ง
อยากเล่นน้ำอ่ะ น้ำแรงอะลุย น้ำลง น้ำมันแรง เพราะว่าฝนมันตกนะแม่
ค่ะ ใส่มาเบิ่งเนาะ ใส่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอีกก่อน เบิ่งอีกก่อน เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง แม่เบิ่งอีกก่อน
โอ้ ทราย แม่อยากลงเล่นน้ำแม่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ สาวเดือนสิได้ลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ